ไอ้การเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลก มันกลายเป็นจุดอ่อน จะไปโทษว่าจอมพลปพลาด ก็คงจะใช่ แต่มันก็ไม่ถูกทั้งหมดนะครับ ในการหาเสียงเนี่ยเพราะว่า จอมพลปแกเติบโตมาจากสายทหารจากสายที่ใช้อำนาจ จอมพลปแกจะถนัดเรื่องการใช้อำนาจนะครับ ไม่ไม่ในปีดีในปีเนี่ยแกอ่อนเรื่องการใช้อำนาจ แกจะประนีประยอมจะไม่เด็ดขาด นั้น การรบทัพจับศึกการจะน็อกคนเนี่ยต้องจอมพลปหรือเผ่า นะจะชนะได้ แต่ในปีดีแกเป็นคนใจอ่อน อย่างเช่นเวลา แกจะกลับมาปราบกบฏ ปราบคณะรัฐประหารเนี่ยแกก็คิดง่ายๆเป็นนักทหารเรือซึ่งแกไม่ใช่สายทหาร ทหารเขาไม่เชื่อแกเท่าไหร่นะเขาเห็นว่าแกย่อยแยะ แต่แกเป็นมันสมองทางด้านเศรษฐกิจครับ ทางด้านประชาธิปไตย นิติศาสตร์รัฐศาสตร์เศรษฐกิจในปีนี้แกจะ perfect มาก แต่ด้านทหารแล้ว แกสู้จอมพลปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคณะราษฎรมันไม่ครบเครื่อง ไอ้คนที่เก่งกฎหมายประชาธิปไตย เก่งไปเลยครับแต่มันไม่มีทหารในมือ ไอ้ที่มีก็ อำนาจเฉพาะ ตอนที่ร่วมมือกันดีระยะแรกเข้าหมายปลามันนะ จับมือกันในปีนี้เนี่ยโอเค ไปด้วยกันได้เข้มแข็ง แต่พอ มาคิดผิดเรื่องกษัตริย์เนี่ย คือไม่จัดการให้เรียบร้อยคิดว่ากษัตริย์อายุยังน้อยคุมได้เอาไว้แบล็กเมย์ มันกลายเป็นว่ากษัตริย์ เอาจุดอ่อนของขุนศึกครับขุนศึกแย่งอำนาจกัน ขุนศึกแย่งอำนาจกันกษัตริย์ก็เอาจุดนี้มาใช้ แม้ว่าจอมพลป.เคยไปต่างประเทศมา แกก็รู้ว่าหลายๆประเทศเขาใช้วิธีการเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแกใช้วิธีเลือกตั้งแล้วมันมีความชอบธรรม จะไม่มีปัญหา ต่อไปนี้ขอล้างมือในอ่างทองคำครับเอาเลือกตั้ง ไม่ได้ครับ ไปเลือกตั้งกลายเป็นว่าเลขาธิการพรรคของแกเนี่ยเสรีมลังคศิลา ใครครับ เผ่าศรีอานนท์ ตำรวจ และอะไรตำรวจแว้นอัศวินของแกสี่คนจตุรงคบาทเหมือนที่รักษาเท้าทั้งสี่ของช้างนะ สี่คนครับทั้งหมดสามสิบคนเนี่ย สั่งทำอะไรก็ได้ครับรับมี license to kill ใบอนุญาตฆ่าคนได้ทั่วราชอาณาจักรเนี่ย ไอ้นี่เป็นเลขาธิการพรรคของแกเสรีมลังคศิลาแล้วจะอยู่รอดอ่ะ แล้วก็เป็นจุดอ่อนให้เขาโจมตี เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งอยู่ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าจึงกลายเป็นจุดอ่อน ตอนนั้นสฤษดิ์ธนรัตน์ประกาศต่อนักศึกษาครับ นักศึกษาสมัยรุ่นคุณจิตรภูมิศักดิ์จุฬาเนี่ย จุฬาธรรมศาสตร์เดินขบวนครับ ต่อต้านการเลือกตั้งสกปรก โดยจอมพลสฤษดิ์เนี่ยเป็นฮีโร่ครับ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ประกาศต่อนักศึกษา ว่า เป็นการเลือกตั้ง ที่สกปรกที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา มีการโกงทุกรูปแบบครับ โดยเฉพาะการใช้อันธพาล ทำให้พรรคเสรีมลังคศิลาของจอมพลป.ได้เสียงข้างมาก ได้จัดตั้งรัฐบาล ท่ามกลางความวุ่นวายการเดินขบวนประท้วง ของนักเรียนนักศึกษาและประชาชน นับหมื่นนับแสนคน เรียกร้องให้จอมพลป.และพลตำรวจเอกเผ่าศรีอานนท์อธิบดีตำรวจ ลาออกจากตำแหน่งครับ มันจะไปลาได้ไงเนี่ย เพราะว่า ป.กับเผ่าเขามาด้วยกันเนี่ยอาศัยกันอยู่จะไปลาออกได้ไง ในสถานการณ์ลุกลามวุ่นวายอย่างหนัก ปรากฏว่าจอมพลป.ก็ไปเชื่อน้ำมนต์ของสฤษดิ์ที่เอาหมามาให้ จอมพลป.แกเกิดปีไก่นะครับเอาหมามาให้นี่ไก่จะไปเหลือเหรอ จอมพลป.แกไปแต่งตั้งสฤษดิ์เห็นฝีมือดีครับ สฤษดิ์เคยปราบกบฏวังหลวงในปีดีนะครับ เอารถถังวิ่งยิงเข้าไปในวัดพระแก้ว วิ่งชนกำแพงอ่ะ ไอ้งานนี้ต้องใช้สฤษดิ์เว้ยเพราะอะไรเพราะคนเขาไม่ชอบเผ่า เผ่ามันเป็นนักเลงเก้ายกเก้ายอดเนี่ยนะ ตำรวจแหวนอัศวินเนี่ย มันมีแต่คนกลัวครับ เพราะฉะนั้น ต้องใช้สฤษดิ์ แต่งตั้งสฤษดิ์เป็นผู้บัญชาการสามเหล่าทัพ เพื่อควบคุมสถานการณ์ สฤษดิ์แกเท่มากครับคือแกไม่ใช่คนรูปหล่อนะแม้ว่าแกจะมีภรรยาสวยคือ ท่านหญิงวิจิตราธนรัตน์ สฤษดิ์แกพูดดีแกสั่งการไม่ให้ทหารทำอันตรายประชาชนที่เดินขบวนโดยเด็ดขาด สฤษดิ์กลายเป็นฮีโร่ ขณะที่เลือกตั้งสกปรกที่สุดที่เคยเห็นมาสฤษดิ์พูดนะ จอมพลป.ก็เลยกลายเป็นรัฐบาลที่ขาดความชอบธรรมที่จะปกครองบ้านเมือง สฤษดิ์ยังเท่ไปกว่านั้นอีกนะเป็นฮีโร่มากๆเลย ประกาศ ลาออกจากรัฐมนตรีกลาโหมครับ แต่ไม่ลาออกจากผบ.ทบ.นะ ก็ยังเป็นผู้บัญชาการทหารบกอย่างเดิมผู้บัญชาการสามเหล่าทัพอย่างเดิม ก็คือพูดง่ายๆว่าเตรียมพร้อมจะล้มรัฐบาลเพราะตัวเองไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วอะ ลาออกเพื่อจะล้มรัฐบาล ทหารสส หันมาครับส่งสัญญาณจากวังแล้ว ให้จับมือสฤษดิ์กดดันให้ปอให้เผ่า ลงจากอำนาจ ตอนนี้สถานการณ์ทั่วไปก็ไม่ดีครับ เหมือนในปัจจุบัน ภาคอีสานเกิดภัยแล้งรุนแรง ผู้คนอพยพเข้าเมืองหลวง แต่มันแปลกมากนะจุดจบของจอมพลป.และเผ่า ไม่ได้มาจากเรื่องพวกนี้นะครับ จุดแตกหักมาจากเรื่องโครงการสร้างพุทธมณฑล ฉลองกึ่งพุทธกาล ปี สองพันห้าร้อย ฉลองกึ่งพุทธกาลเขาเชื่อว่าศาสนาพุทธจะอยู่ ห้าพัน ปีกึ่งคือครึ่งหนึ่งอ่ะ ครึ่งของศาสนาพุทธก็คือ สองพันห้าร้อย ปี และจะมีการทำพิธีเปิดเป็นงานใหญ่ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อย คือเมื่อ ห้าสิบเก้า ปีก่อน จอมพลป.อย่างที่ท่านได้ทราบนะครับแกจะแข่งบารมีกับภูมิพลทุกด้านเลย ทั้งศาสนาแกก็จะแข่ง จอมพลป.ประกาศแต่งตั้งตนเองเป็นประธานพิธีจัดงานฉลองกึ่งพุทธกาล สองพันห้าร้อย ปีจะสร้างพุทธมณฑล พุทธมณฑลนี้จอมพลป.เป็นคนสร้างนะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจอมพลป.ก็สร้าง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจอมพลป.ก็สร้างนะ ชื่อประเทศไทยจอมพลป.ก็เป็นคนตั้ง สิบสองถึงสิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย จะมีการจัดงาน ฉลองกึ่งพุทธกาล เพื่อสร้างพุทธมณฑลครับใช้งบประมาณกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท ในสมัยนู้น ไปเชิญใครครับ ไปเชิญคู่แค้นของไทยคือนายกรัฐมนตรีพม่า นายกอูนุมาเป็นแขกพิเศษ เพราะแกรู้ว่าพม่าเนี่ยเขาดังครับ พม่าเนี่ยพระวิปัสสนากรรมฐานดังมาก ก็สมัยรอสี่บวชยี่สิบเจ็ดปียังอ้างพระพม่าเลย พระพม่าจริงๆคือพระมอญเนี่ย ไม่ใช่พม่าแท้ๆนะพระมอญเนี่ยจะดังมากคาถาอาคมเนี่ยนะ ประเภทว่าศักดิ์สิทธิ์มากขลังมาก แล้วก็เชิญกษัตริย์ภูมิพลมาเป็นประธานเปิดและปิดงาน แต่ประธานพิธีทั้งหมดคือจอมพลปนะครับ ภูมิพลมาเฉพาะตอนเปิดกับตอนปิดที่เหลือจอมพลปทำเองทั้งหมด ทำงี้ได้ไง ภูมิพลคิดในใจมึงทำอย่างนี้ได้ไง ไม่พอใจครับ งานนี้มันเป็นงานของเจ้านะครับงานเกี่ยวกับพระเนี่ย ภูมิพลไม่ยอมครับอยู่วังไกลกังวลไม่ยอมมา ไม่ยอมมาเปิดงานมึงให้กูมาเปิดให้กูมาปิด เสร็จแล้วมึงเอาหน้าเองเสือกไปเชิญอูนุนายกพม่ามาอีกเนี่ย รู้ว่าไม่ถูกกันยังไปเชิญมาอีก ภูมิพลไม่มาอ้างว่าเป็นหวัด ไม่ยอมมาเปิดงานฉลองกึ่งพุทธกาล สองพันห้าร้อย ปีไม่มาพิธีเหเรือกูก็ไม่มา พิธีที่พุทธมณฑลก็ไม่มา ที่อยุธยาก็ไม่มาครับ แล้วก็ส่งประธานองคมนตรี ธานีนิวัฒน์กรมหมื่นพิทยาราชพฤทยากรมาแทน จอมพลปชักจะเสียหน้าเอ๊ะเราจัดงานใหญ่โตไว้ ทำไมไม่มา จะลองดีไง ก็เลยมีคำสั่งให้เผยแพร่บันทึกเรื่องอาการประชวรของกษัตริย์ ป่วยเป็นโรคอะไรขอใบรับรองแพทย์มาดูซิ จะว่าป่วยจริงไม่จริง ก็ทำให้วังไม่พอใจมาก ไม่มาร่วมงานเลย ทีนี้แหละครับฝ่ายเจ้าโหมกันใหญ่เลยครับ โจมตีว่า งานนี้เป็นงานฉลองกึ่งพุทธกาล โดยขนบธรรมเนียมประเพณีแล้ว เป็นหน้าที่ของกษัตริย์เพราะกำลังจะสร้างพุทธมณฑลนะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ของในหลวงร้อยเปอร์เซ็นต์คนอื่นไม่มีสิทธิ์ ไม่มีหน้าที่เป็นงานของเจ้า พระกับเจ้าคู่กันนะครับ อันนี้เป็นใครเป็นทหารจะมาทำได้ไง โจมตีครับว่าไอ้ที่จอมพลปจัดงานฉลองกึ่งพุทธกาลเนี่ย มันต้องการมักใหญ่ไฟสูงครับ จะเทียบพระบารมี คิดหวังจะเป็นประธานาธิบดียังไง จะช่วงชิงราชบัลลังก์ใช่ไหม คิดไปถึงนู่นเลย ไอ้จอมพลป มันเป็นคนที่มัวเมาอำนาจ อยากจะเป็นกษัตริย์องค์ที่สอง ต้องการแย่งชิงราชบัลลังก์ว่าไปนู่นแล้วครับ เหมือนที่เคยโจมตีทักษิณเนี่ยเป็นนั่งเป็นประธานวัดพระแก้วเนี่ย แต่งตั้งสังฆราชแต่งตั้งพระเดชเนี่ย เหมือนที่กำลังตีธรรมกายนี่แหละครับ เหมือนกันเลยครับ ข้อกล่าวหาเนี่ยมาทำนองเดียวกันน่ะคือให้ร้าย จะเป็นรัฐอิสระใช่ไหม รัฐบาลจอมพลปจำเป็นต้องออกมาชี้แจง ว่าไม่ได้ขัดแย้งกับกษัตริย์นะ ยังรักเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอดุลยเดชอย่างเต็มที่ แต่พวกเจ้าไม่ยอมครับ สารพัดสื่อสารพัด บอกว่า ไอ้จอมพลปมันเหิมเกริมมันคิดจะแย่งชิงราชบัลลังก์ งานที่เป็นงานในหลวงทำไมมันเป็นประธานเอง มันคิดอะไรเหรอ ทีนี้ในเดือนต่อมายังไม่ทันแตกหักแต่กำลังคุกรุ่นและหลายๆเรื่องเลือกตั้งสกปรก ฉลองกึ่งพุทธกาลพุทธมณฑล เดือนต่อมา จอมพลปเสนอ เพิ่มจำนวนสมาชิกสภาที่มาจากการแต่งตั้งของจอมพลป กษัตริย์พิบูลแสดงการคัดค้านอย่างเปิดเผยครับ พูดไปตรงๆและตั้งคำถามว่ามันไม่ชอบธรรม ทั้งๆที่เมื่อสิบกว่าปีก่อนหน้านี้นะครับ เจ้าเองก็พยายามจะเอาอำนาจในการแต่งตั้งสมาชิก ทุกวันนี้การแต่งตั้งไอ้สวเนี่ยนะ เจ้ามันยึดไปหมดแล้ว แต่สมัยที่จะล้มจอมพลป ภูมิพลเอามาอ้างบอกว่า ไม่มีความชอบธรรม ที่จอมพลปจะแต่งตั้ง สมาชิกเออ คนอื่นแต่งตั้งไม่ชอบธรรมครับถ้ามันแต่งตั้งเองโอเค ในระหว่างนั้น พรรคการเมืองฝ่ายสฤษดิ์ ก็เริ่มโจมตี เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อย กล่าวหาว่า รัฐบาลจอมพลป สนับสนุนการวิจารณ์โจมตีเจ้า เท่ากับเป็นการ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ เพราะหนังสือพิมพ์ของเผ่าเนี่ย พาดหัวข่าวด่าเจ้า ทำให้สถานการณ์เลวร้ายไปใหญ่เลยครับ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม หนังสือพิมพ์ของเผ่าโจมตีเจ้าอย่างตรงๆพาดหัวข้อข่าวว่ากษัตริย์ดูหมิ่นศาสนา และจะต้อง ตายโหงตายห่าพูดอย่างนี้เลย หนังสือพิมพ์ปอนะครับด่ากษัตริย์ตรงๆ กษัตริย์ดูหมิ่นศาสนา กษัตริย์จะต้องตายโหงตายห่าไม่รู้พาดหัวข่าวได้ยังไง เพราะว่าอะไรครับ เพราะกษัตริย์ภูมิพลบังอาจดูหมิ่น งานฉลองกึ่งพุทธกาล กษัตริย์ภูมิพลต้องการจะโค่นล้มรัฐบาลใช่ไหม ต้องการทำลายศาสนาดูหมิ่นศาสนาใช่ไหม ลามถึงขนาดนั้น จอมพลปยังกล่าวหาว่ากษัตริย์ภูมิพลจ่ายเงินให้พรรคประชาธิปัตย์ เจ็ดแสนบาทเพื่อล้มรัฐบาลครับเล่นกันอย่างนี้นะสมัยนู้นนะ ฝ่ายเจ้าก็ปล่อยข่าวว่า ไอ้เผาอธิบดีตำรวจเนี่ย กำลังวางแผนจะจับตัวกษัตริย์ภูมิพล คือกลายเป็นว่าเล่นกันแรงอ่ะ สฤษดิ์เรียกร้องให้จอมพลป ปลดอธิบดีตำรวจปลดเผาไปนะ ไอ้เผานี่ใช้ไม่ได้เลย บังอาจจะวางแผนจับในหลวงได้ไงเนี่ยเป็นใคร แล้วไปด่าในหลวงอีกจะต้องตายหงตายหา จะล้มรัฐบาลดูหมิ่นศาสนา ถ้าจอมพลปไม่ปลดเผา เดี๋ยวสฤษดิ์จะปลดเองปลดมันหมดเลย <laughs> จะรัฐประหาร สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อย สฤษดิ์และคณะทหารยื่นคำขาดต่อจอมพลป ให้ลาออกเสียโดยดี จอมพลปบอกว่าไม่เป็นไรครับให้รัฐมนตรีออก แต่ข้าพเจ้าขอเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปจะได้ไหม มันจะได้ยังไงล่ะครับ คือสฤษดิ์เขายื่นคำขาดให้ออก จะมาต่อรองอีก สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อย ผู้คนนับแสน พากันลุกฮือเดินขบวน บุกเข้าไปในทำเนียบรัฐบาล จอมพลปแค่ไม่อยู่ครับก็เลยไปหาอัศวินม้าขาว ที่ชื่อจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ คือเขาไม่เอาปอเขาไปหาสฤษดิ์แล้ว ทำไง ต้องเลือกฆ่าแล้วครับ จอมพลปก็วางแผนจะต้องจับสฤษดิ์แล้วข้อหาเป็นกบฏ ใช่ไหม เพราะสฤษดิ์สนับสนุนคนมาประท้วงรัฐบาล กำลังจะคิดอยู่เขาจะทำไงดีไม่น่าไปตั้งสฤษดิ์เลยทุกอย่างอยู่กับสฤษดิ์หมดแล้วทำยังไงล่ะครับ แล้วตัวเองก็ภาพไม่ดี ถูกถล่มครับประชาธิปัตย์ฝ่ายเจ้าถล่มกันเละเทะเลย เอาสถาบันกษัตริย์มาชนกับจอมพลป สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อย ตอนนั้นจอมพลปอายุหกสิบนะครับ ภูมิพลเนี่ยอายุสามสิบ ต่างกันครึ่งๆนะครับ คนอายุหกสิบเป็นที่จอมพล เป็นหนึ่งในหัวหน้าคณะราษฎรเนี่ย เป็นคนที่เสนอให้ในปีดีบอกว่ากำจัดให้หมดคือพูดง่ายๆนะ อย่าเก็บเอาไว้ กษัตริย์อย่าเก็บไว้ครับ เก็บให้หมด กำจัดให้หมด และเปลี่ยนระบอบซะ อันเนี้ยคือจอมพลปเขาคิดนะ มาวันนี้จอมพลป ต้องเข้าเฝ้ากษัตริย์ภูมิพล เพื่อขอให้สนับสนุน ให้เป็นรัฐบาลต่อ แต่ภูมิพลในวัยสามสิบปีนะครับบอกกับจอมพลปอายุหกสิบ บอกให้ลาออกซะ เพื่อหลีกเลี่ยงการรัฐประหาร ภูมิพลพูดดีนะครับพูดเท่มากเลยนะ ภูมิพลบอกว่าข้าพเจ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงผ่านอำนาจ ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเออนี่คือสิ่งที่ภูมิพลพูดกับจอมพลปเมื่อห้าสิบเก้าปีก่อนนะ มันบอกว่า อยากเห็นการเปลี่ยนผ่านอำนาจให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญพูดเงี้ย พูดเอาแต่ได้ ตอนนั้นพูดอย่างตอนนี้พูดอย่าง จอมพลปไม่ยอมโน่โน่โน่ ข้าพเจ้าไม่ลาออก ปฏิเสธยังไงครับคืนนั้นสฤษดิ์ยึดอำนาจทันที สิ่งที่เป็นจุดเด่นนะครับที่เอามาคุยกันบ่อยที่สุดก็คือว่า ได้รับการรับรองจากกษัตริย์ภูมิพล ลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ อย่างรวดเร็วเลยรวดเร็วว่องไวมาก ทั้งจอมพลสฤษดิ์ ทั้งพลโทถนอมกิติขจร รีบเข้าวัง และแค่สองชั่วโมงหลังจากประกาศรัฐประหาร กษัตริย์ภูมิพลก็ประกาศให้ใช้กฎอัยการศึก และมีพระบรมราชโองการ แต่งตั้งจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เป็นผู้รักษาการพระนคร ทั้งทั้งที่ไม่มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการนะครับ กษัตริย์ภูมิพลมันทำเองอะ ที่มันพูดเมื่อก่อนที่จะให้ยึดอำนาจทักษิณนะนะ ข้าพเจ้าไม่เคยทำผิดรัฐธรรมนูญแต่ครั้งนี้นะครับกษัตริย์ภูมิพลเนี่ย ใช้อำนาจเต็มที่คือแต่งตั้งสฤษดิ์เป็นผู้รักษาพระนคร โดยไม่มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ มอบอำนาจให้สฤษดิ์ควบคุมประเทศ ก็เหมือนทุกวันนี้มอบอำนาจให้ประยุทธ์เป็นคสช.คุมอำนาจเด็ดขาดทั่วประเทศ ทำให้จอมพลป.และเผ่าต้องหนีออกจากประเทศไทย